เนี่ยหลวงพ่อท่านทำกำแพงสวยนะ เนี่ยทำขึ้นมาตั้งเยอะปีที่แล้วยังไม่มีนะ นี่นะ วันนี้เรามาออกกันโรงทานกฐินนะคะ งานกฐินที่นี่นะคะ ทุกคน วัดบางวัฒนาสามัคคี แต่ก่อนเรียกเป็นสำนักสงฆ์ก็ติดปากนะ นี่นะจัดเตรียมไว้แล้วนะ ตุ้มหอมพรสวรรค์อยู่ตรงไหนนะ
ก็ขออนุโมทนา
บริเวณวันนะคะตอนนี้วันนี้จะมีงาน
ก็ขออนุโมทนานะครับให้กับครอบครัวจากกระทุ่มแบน ก็จะนำรถช่องมาหนึ่งซุ้ม ก็ขออนุโมทนาให้กับคุณนงนุช ที่กับ วัดบางวัฒนาสามัคคียินดีน้อมรับนะจะมี ที่จอดรถหรือว่าจอดรถเข้ามาวนไปถึงหลัง นะครับกับบรรดา นะครับผู้ที่มีใจบุญผู้ที่มีจิตศรัทธา ได้นำกันไป บอกท่านประธานก็คือทางคุณพ่อประสิทธิ์ต้องกับธนภัย นะครับเพราะว่า อย่างน้อย ที่ได้มาในเนื้อนาบุญก็อยากให้ทุกคนทุกท่านยินดีน้อมรับนะ ยินดีน้อมรับนะยินดีน้อมรับด้วยบุญกุศล ที่ทุกคนทุกท่านวันนี้ มา เมื่อกี้ตอนนี้ซุ้มอาหารของเรา
มองกว่าจะแห่ อ่าใครที่ยังยังไม่ได้ร่วมทำอ่าคนไหนยังไม่ได้ลงนะหน้าทองยกมือจ้า อ่าไปหาหลวงพ่อรวยเลยที่นั่งข้างหน้า ทำแล้วอย่าให้เดือดร้อนครอบครัว ถ้าทำแล้วเดือดร้อนครอบครัวแล้วไปทะเลาะกันอย่าไปทำบุญไม่บังเกิดต่อแถวนะจ๊ะ อ่าเหรียญเหลืออีกไม่กี่เหรียญเหรียญละสามร้อยบาทเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อรวย ชื่อก็คือบอกแล้วหลวงพ่อรวยงวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าอาจจะถูกแพงมากแพงน้อยอยู่ที่บุญวาสนาเมื่อบุญเรายังไม่เกิดเราก็ต้องหมั่นทำบุญอะไรตรงนั้นนะแจกอะไรนะโอ้โห อนุโมทนาสาธุ อ่าเชิญนางฟ้านางสวรรค์ด้านหน้าเลยจ้ะ ด้านหน้ากอง แต่วงเลยนะครับด้านหน้าเลยจ้ะ นะ อ่ากรรมการจะให้เดินหรือยังจ๊ะ อ่าเดิน เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน สามรอบนะครับสามรอบอ่าเตรียมไว้เลยครับนางฟ้านางสวรรค์ อ่าให้เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย เดินหน้าอีกนิดนึง อ่านางฟ้านางสวรรค์เดินตามมาเลยจ้ะซุ้มมาเลยครับมาเลย ตามมาเลยครับที่ซุ้ม ตามมาเลยครับตามมาเลย ตามมาเลยครับตามมาเลยตามมาเลยนะไปอยู่ข้างหน้าเลยครับไปอยู่ข้างหน้าเลย ไปอยู่ข้างหน้าเลยครับไปอยู่ข้างหน้าเลยครับ ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยครับต่อแถวเลย สามรอบนะครับสามรอบ ไปเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อาเชิญเลยครับนางฟ้านางสวรรค์ ทุกซุ้มเลยครับทุกซุ้มทางมาเลย นะดูด้วย แต่แต่ละที่จะจัดไม่เหมือนกันนะ นะครับ อ่าตอนนี้ใกล้ถึงประตูวัดแล้ว รอบที่หนึ่ง ครับตามนั้นเลยครับ จ้ะ แต่ละภาคจะไม่เหมือนกันจะวนซ้ายหรือวนขวา อ้าวขอเสียงหน่อยเลยนางงามเลย ขอเสียงหน่อย คนไหนโหคนนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำ นางฟ้านางสวรรค์เดินหน่อยจ้า สามรอบเลยนะครับสามรอบครบแล้ว สามรอบเลยนะครับ ครบสามรอบแล้ว ครบแล้วนะครับครบสามรอบเลยนะครับ กรรมการดูด้วยกรรมการ ครบสามรอบแล้วครบสามรอบแล้ว